สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้ อ้อพามาชมทุ่ง ดอก พันสิงโตจ้า ปีนี้ดอกหลายหลายจ้า ออกเต็มทุ่งเลยจ้า มันก็จะเป็นวัชพืชเนาะ ที่สามารถกินได้ทำชาได้จ้ะ นี่จ้ะ ดูใกล้ๆ ดอกก็จะเป็นลักษณะยังไงจ้ะ ใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่จ้ะ เห็นคนไทยเขาเก็บไปเป็นไอ้นั่นน่ะแกงขี้เหล็กนะจ๊ะ อยากเก็บดอกมันกันจ้ะแต่ว่า แฟนไม่ให้เก็บเนาะมันอยู่ข้างทางแล้วก็เป็นที่ของ ส่วนบุคคลจ้ะ แกไม่ให้เก็บ ได้แต่ถ่ายรูปเอาไว้จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ ทุ่งหญ้าสีเหลือง หน้าร้อนก็จะสวยประมาณนี้จ้ะ งามงาม เดี๋ยวอ้อจะเอารูปที่อ้อถ่ายวิวบนรถให้ทุกคนได้ดูเนาะ วิวฟินแลนด์หน้าร้อนจ้ะการ์ดอ่าทุ่งดอกพันสิงโตเนาะ สวยมากเลยอะ
มองดูดวงดาวก็คงเป็นดาวดวงเดียวกัน มองดูดวงจันทร์ก็เหมือนกับจันทร์ที่บ้านเรา ยามนี้ฉันเหงา คิดถึงบ้าน มองดูท้องฟ้าก็ยังเป็นฟ้าพื้นเดียวกัน มองดวงตะวันก็ยังส่องแสงไปบ้านฉัน ยามฟ้ามืดคล้ำ คิดถึงบ้าน อยู่ในเมืองกรุงก็คงวุ่นวายและวกวน มีแต่ผู้คนก็เหมือนดังคนไม่รู้จักกัน ชีวิตผกผัน คิดถึงบ้าน มองไปทางใดก็มีแต่ตึกสูงสวยงาม แต่ใจคนไม่งามเหมือนกับคนที่บ้านเรา ยามนี้ฉันเหงา คิดถึงบ้าน อยู่ในเมืองกรุงก็คงวุ่นวายและวกวน มีแต่ผู้คนก็เหมือนดังคนไม่รู้จักกัน ชีวิตผกผัน คิดถึงบ้าน มองไปทางใดก็มีแต่ตึกสูงสวยงาม แต่ใจคนไม่งามเหมือนกับคนที่บ้านเรา ยามนี้ฉันเหงา คิดถึงบ้าน